ส่วนพระอรหันต์ทั้งหลายท่านไม่ค่อยจะคิด ไปสงเคราะห์อย่างนั้นท่านว่าพวกนั้นเขามีบุญแล้วเขารวยแล้ว เราจะต้องสงเคราะห์คนยากคนจน ถ้าเขาได้ใส่บาตรเขาจะรวย เขาจะอยู่เย็นเป็นสุข จนเป็นเหตุให้พระอินทร์ได้ปลอมตัว มาดักใส่บาตรเมื่อท่านออกจากนิโรธสมาบัติ มาทำท่าเป็นคนจนๆสองผัวเมียแก่ๆเป็นคนช่างหูก แล้วก็ทอหูขายผ้า ทำท่าเอามือป้องหน้า สั่นงันงดเงาะมา ถามว่าพระผู้เป็นเจ้า พระผู้เป็นเจ้าชื่อพระมหากัสสปะหรือไม่ ท่านก็บอกว่าถูกแล้วโยม ก็ทำท่าเรียกภรรยายาย พระผู้เป็นเจ้ากัสสปะของเรามาแล้วมาใส่บาตร อยู่ในบ้านช่างหูมาดักทาง นางสุชาดาก็เป็นคนแก่เหมือนกันปลอมตัว ก็รีบมาใส่บาตร เอาอาหารทิพย์มาใส่มันหอมเป็นทิพย์เลยท่านก็เลยมองดูหน้า พอใส่แล้วท่านมองดูหน้าท่านก็หยุด จะใส่อีกท่านก็ปิดบาตรไว้ ท่านถามว่าโยม โยมเป็นใคร บอกว่า กับผมสองตายายเป็นคนยากไร้เป็นคนช่างหูก ทอหูก แล้วก็เป็นช่างหูกขายรับจ้างทอผ้าอยู่ที่นี่พอได้เลี้ยงชีพ พระมหากัสสปะท่านบอกว่า ไม่จริงไม่จริงมั้ง อาหารนี้ไม่ใช่อาหารคนทุกข์คนยาก มันหอมเหมือนอาหารทิพย์ มันเป็นอาหารเทพอาหารทิพย์ไม่ใช่อาหารคนทุกข์คนยาก พระอินทร์ก็เลยละอายใจ ก็เลยสารภาพ ว่า กับผมเป็นท้าวสักกะเทวราชปรารถนาบุญปรารถนากุศล จึงขอมาใส่บาตรท่านขอท่านได้อนุเคราะห์บุญแก่ผมเถิด ท่านก็เลยบอกว่าอเปหิเทวเต เทวตา ออกไปเทวดาออกไป ท่านจะได้มาเบียดเบียนคนยากคนจนเลยขณะนั้นยังบอกว่าเบียดเบียนนะ อย่ามาเบียดเบียนบุญของคนจนเลย ท่านมีบุญเยอะแล้วท่านกลับไปสู่ไตรทิพย์เถิด อาตมาจะเข้าไปสงเคราะห์คนยากคนจน ท่านจะได้ทำอีกอย่างนี้ มีอยู่บ่อยๆอันนี้เล่าให้ฟัง มันเป็นอย่างนั้น พวกท่านมีบุญแล้ว ทีนี้ก็เอาบุญเก่ามาต่อเอาบุญใหม่ ปุญเยนะปุญญังสังสันธมานา มหัพลาโหติ สืบต่อบุญด้วยบุญ มหพลาโหติย่อมมีผลใหญ่บุญเก่าเอามาต่อเอาบุญใหม่มาต่อด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนา พวกเรายิ่งมีบุญมากที่ได้บวชนี่มาต่อเอาด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยภาวนาอย่าท้อถอยในการประพฤติปฏิบัติ ทีนี้อันหนึ่งที่มันหายากที่สุด ปุญญสมบัติ ขณะสัมปติ ขณะสัมปติ คือขณะสมบัติ บุคคลนั้นได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้สมบัติดังกล่าวมาแล้วได้ตระกูลดีได้รูปร่างดี ไม่มีโรคมีภัย แล้วก็มาถึงขณะสมบัติ คือได้เกิดในแผ่นดินที่มีพุทธศาสนา อริยายตเนปัจจาชาโต ทุลโพโลกสมิง เกิดมาพบอริยชาติอริยแผ่นดินที่มีศาสนาของพระพุทธเจ้า เกิดมาในขณะที่ยังเหลือพระธรรมคำสั่งสอน เกิดมาในขณะที่มีผู้แนะนำพร่ำสอนให้เราเข้าใจ ท่านเรียกว่าตถาคตปเวทิตัสสะเทเสตาทุลภาโลกสมิน เกิดมาพบบุคคลผู้แสดงธรรมแนะนำพร่ำสอน คำสั่งสอนของพระตถาคตให้เราเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งนั้นเป็นขณะที่ได้โดยยากถ้าหากไม่มีบุญเดี๋ยวนี้เรามีขณะสัมปติ ขณะสัมปติก็คือมีผู้สืบมาดังกล่าวมาตั้งแต่เมื่อวาน ก่อนที่พุทธศาสนาจะมาถึงสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิตะวันตกลุ่มตะเจ้าพระยาสุวรรณภูมิตะวันออกลุ่มน้ำโขง แล้ว ทีนี้ก็ยังสืบมาสืบมาสืบมา ดังกล่าวเมื่อวานนี้คงจะจำได้กันแล้วไม่ได้ก็มีอยู่ในเทปนั่นแหละ เราก็มีบุญได้ละขณะสัมปติ ทีนี้การสืบทอดสมัยนั้นเมื่อวานเราพูดไปจบถึงสมัย ยุคทองของพระพุทธศาสนา ในสุวรรณภูมิด้าน ภาคตะวันออกสุวรรณภูมิตะวันออกคือลุ่มน้ำโขง ลุ่มน้ำโขง เมื่อพุทธศาสนาเจริญขึ้นเต็มที่ โคตปุระเมืองตะวันออกเป็นภาษา สันสกฤตเรียกชื่อเมืองนี้ว่าโคตปุระ หรือว่าพูดเป็นภาษาไทยภาษาลาวว่าโคตบูรณ์ เมื่อพุทธศาสนาเจริญขึ้นมาก็มีคำหนึ่งเพิ่มเข้ามาเป็นสร้อยว่าสิริโคตมปุระ เราก็เลยเรียกว่าศรีโคตบูรณ์ดินแดนศรีโคตบูรณ์ จริงๆสิรินี้แปลเป็นภาษาบาลีซะแล้วตอนนี้พุทธศาสนาเข้ามาตามหลังศาสนาพราหมณ์